ยุง ได้แล้วพี่น้อง โตบักใหญ่เลย ตายแล้ว นึกว่าสิบ่ได้ ไคอยู่ได้อยู่ ได้จักนั่นแล้วพี่น้อง เอาชั่วโมง 10 นาทีก็ลงเด้อพี่น้อง ลงได้ไปหาเฮ็ดอันเวียกให้เขาเจ้าก่อนบัดนี้ ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่ตั้งแต่นี้ เอาผ้าขึ้นไปส่งเพิ่นแล้วล่ะ มื้อคืนนี่คุมรีดผ้าจนแล้วสามกะต่าพี่น้อง มื้อคืนนี่คุมรีดผ้าแล้วเด้อสามกะต่า เอาผ้าขึ้นไปให้เขาเจ้าแล้วล่ะ มื้อนี้สำบายแน่ นายบ่อยู่ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงคือเขาว่า เพิ่นพากันไปเที่ยว เพิ่นบอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวนะ ว่าซั่น วันนี้ไม่กลับมากิน ว่าซั่น เพิ่นว่า ก็เลยสำบายจักหน่อย นายบ่อยู่ เพิ่นพากันไปเที่ยวเบิดซุคน ใกล้วันแม่แล้วเนาะ ก็ไปเที่ยวพี่น้อง โอ้ย วันแม่จั่งสิวันนี้ วันที่ 11 โอ้ มื้ออื่นวันแม่ วันที่ 11 พี่น้อง บ่แม่น วันที่ 11 วันที่ 11 มื้ออื่นวันแม่พี่น้อง ขออวยพรให้แม่ๆ ซุคนน่ะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ สิถึงวันแม่แห่งชาติของประเทศไทยแล้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต โชคดีมีชัยซุคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง วันแม่ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ก็สิได้เอาดอกไม้ไปไหว้แม่เนาะ นี่ มื้อวานก็โทรไปอวยพรให้อีแม่ล่ะ โทรไปอวยพรให้ลาวแล้ว อวยพร <coughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปสวัสดีวันแม่อยู่พี่น้อง บ่ทันได้ไปเฮ็ดคลิปอยู่ สวัสดีค่ะ ป้าศรีเลิฟหนึ่ง มาชมให้กำลังใจค่ะ <coughs> โอ้ย อันนี้ก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้อง อันทางพี้บ่ทันลงดอก สิเอาทางยูทูบลงก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ